Level up level up พันกิโลก็ยังสบาย Level up level up วิ่งไปไกลไม่เคยจะพ่าย Level up level up เพิ่มพลังจุดไฟในกาย Level up level up ศัตรูมาเห็นก็คงละลาย <laughs> อยากเก่งต้อง level up เสื้อยืด Mononoke level up ใส่แล้วเก่ง ใส่แล้วเท่แน่นอน ของแท้ที่ร้านเว็บออนเท่านั้น ซื้อพร้อมเสื้อ I'm Noob ลดทันที 5%ที่ Shopee ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ Admin Abuse จะเริ่มในอีก 5 นาที แต่ทำไมต้องตี 4บ้านเราด้วย นี่คือผมตื่นขึ้นมาเพื่อรอ Admin Abuse แป๊บหนึ่งขอตั้งสติก่อน ตื่นขึ้นมาแบบสลึมสลือมาก แต่ไม่อยากพลาด Admin Abuse บ้านเราเต็มเราต้องเอาไปฝากบ้านเพื่อน โอเค อันนี้เปิดได้แล้ว อันนี้เปิดได้แล้ว เปิดก่อน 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 เปิดมาอาจจะได้ทีวีก็ได้ จริงด้วย โอ้ Admin Abuse บ้านอยู่ไหนนะ บ้านอยู่นี่ ฝากครับผม นี่เพิ่งตื่นจริงๆนะครับ ตื่นมาเพื่อสิ่งนี้เลย เรายังไม่ต้องไปยุ่งกับตู้รวมนะ รอแอดมินอย่างเดียว เคลียร์บ้านไป ยีราฟ มาแล้วครับ อันนี้คือกาแล็กซี่กับความหนาว คือเราไม่ได้อยากได้ mutate นะ เราอยากได้ตัวหายาก เตเตเตแล้ว แล้วก็อันไหนดี อันไหนดี เทอร์โบ 3,000 ครับ น่าจะไม่ได้ใช้ละ เพราะเรามี 4,000 เรียบร้อย 4,000 แรงกว่าเห็นเห็น นี่คือกลางอาทิตย์นะครับ เป็น Admin Abuse กลางอาทิตย์ ใจดี ใจดี โอ้ candy candy เต็มเลย เอาไปทำไม candy โอเค thank you มากเบคอน boost เซิร์ฟดีไหม แอดมินกำลังจะมา ตอนนี้คืออีเวนต์รัวๆ เป็นอีเวนต์ อีเวนต์ เผื่อจะได้ OG เอ๊ะ อันนี้อะไรเนี่ย Snowball อ๋อปาได้ใช่ไหม Hi everyone ว่าไงคุณแซมมี่ โอ้ ตาโก้มาแล้วตาโก้ เพลงอีกแล้ว โอ้โห อุตส่าห์ปิดเพลง โอเคครับ ทาโก้ก็ทาโก้ ทาโก้มา โอ้ แปะทาโก้ลงไปบนหัวของ brainrot แซมมี่ต้องการทาโก้ อ๋อ แซมมี่อยู่นี้ แซมมี่ อ๋อ หยิบทาโก้ trade brainrot คือโอ้ทำไมต้องเอามาใส่ด้วยล่ะ มันเกะกะมากเลย 15 ตัวเลยนะ หยิบมาใส่ หยิบมาใส่ 15 ตัว ในเวลา 10 นาที ใส่มา ใส่มาทาโก้ ใส่ไปแล้วคือหายไปเลยใช่ไหม จะได้ไม่เกะกะ โอ้ คูณ 4 โชคให้ขอบคุณมาก แล้วผมไม่น่าไปคูณ 2 เลยเมื่อกี้ เทอร์โบ 3,000 มาอีก โอเค เทอร์โบ 3,000 ไป มาแล้วตัวหนึ่งจะทันไหมเนี่ย ทาโก้มีเวลา เอ้ย เดี๋ยวนะ อีกแค่1 นาทีเอง อย่างนั้นต้องหยิบทาโก้มาในบ้านก่อน อ๋อไม่หยิบแล้ว ทาโก้ไม่เอาแล้ว ไม่ทันแล้ว อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ lucky block ทาโก้ ว้าว lucky block ทาโก้ lucky block ทาโก้ lucky block ทาโก้ โอ้โอ้ lucky block ทาโก้ โอ้ lucky block แอดมิน Lucky Block เลนโอ้โห Brainrot God บ้านจะไม่พอแน่ๆ บ้านไม่น่าจะพอ มารัวๆครับผม <laughs> ทาโก้ทาโก้ หมดแล้วครับ ไปแล้วครับทาโก้ โอเค มีอะไรอีก spider อะไรเนี่ย นี่ไงเซมิจับได้เหรอ จับไม่ได้ สเปนี่เซมินี่เซมี่เซมี่เต็มไปหมดเลย แต่จับได้แค่ตัวเดียวตัวที่เดินออกมา ตัวอื่นมันทำไมล่ะ ผมอยากได้ Nyan Cat อีกตัวหนึ่งนะฮะ เอามารวม ตัวที่เราเห็นเมื่อวาน เอาอะไรไปบ้านเพื่อนดี แล้ววักก้ามาอีกแล้วเหรอเจ้าวัวเนี่ยนะ เทอร์โบ 3,000 ด้วยไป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  เพื่อที่ว่าง จริงด้วยฮะ เจ้าวัว 3,000 มาครับไม่วัว 3,000 เจ้าวัวดาวเสาร์ ไม่ได้เจอกันนาน แล้วสไปดี้ก็คือมาเป็น mutate แมงมุมใช่ไหม น่าจะใช่น่าจะใช่ mutate แมงมุม ดูดูดูมา ดูดูดู บ้านจะเต็มแล้ว ทำยังไงดี อุตส่าห์ไปฝากบ้านเพื่อนแล้วนะ อะไรมาอะไรมา อ๋อแซมมี่แซมมี่ แซมมี่ยิงมาให้ ปิโตปิทาโก้ติปิโตปิทาโก้ เราจำเป็นต้องลบ2ตัวนี้นะครับลบไปก่อนเลย นะ แล้วก็ ไปหยิบของ บ้าน Mononoke มา อีกตัวหนึ่งเจ้าวัวดาวเสาร์นี่แหละ เอาไปไว้ก่อน เรามีเยอะ เฮ้โยอะไรเอโย มาเตโอ เย่ เดมอนเดมอน เอาใช้มาเตโอในการ เป็นพิธีกรรมอีกแล้วเหรอ ตรงไหนอะ โอ้แซมมี่สไปเดอร์ขอบคุณมากขอบคุณที่เปิดบ้านให้ แต่ว่า2ตัวนี้ไม่เอา มีหมดแล้ว ตัวอื่นอะไรเนี่ยทำไมมีเบ็ดเอสเบอร์ปัตปิมเนี่ยไบสันคิปติเล่เอสเบอร์ปัตปิมโอ้มีแต่ตัวไม่ดีอะกาแล็กซี่ทาโก้บ็อกโอ้ ทาโก้ทาโก้ทาโก้ เต็มแล้วครับเห็นไหมครับหยิบแค่2ตัวเมื่อกี้บ้านเต็มเลย ตัวนี้ไปตัวนี้ไป ปัตปิมปัตปิมปัตปิม Lucky Block Lucky Block โอ้ยมาอีกแล้วอ่ะ ตัวนี้ลบไปแล้วกัน Lucky Block โอ้โหอันนี้เป็น Bloodrot ครับไม่ได้เจอนานเลย Lucky Block เต็มไปหมด โอ้ยพิกโชกิมากินา แล้วก็อะไรนะโอ้ลอสตุงตุงลอสตุงตุง ลอสตุงตุงโอ้โหแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้โหต้องเคลียร์บ้านทาโก้ทาโก้โอ้โห Lucky Block ครับ Lucky Block โอ้บ้านไม่พอบ้านไม่ว่าง บ้านเต็มแซมมี่อยากได้ทาโก้อะแซมมี่อะส่งทาโก้ไป แสดงว่าไม่ต้องหยิบแล้วอันนี้เขาจัดการให้เอง ที่ปิโตปิตาโกมาอีกแล้วครับ โอ้ ร่างรวมตัวใหม่เหรอ ร่างรวมอยู่บนเก้าอี้ ร่างรวมอยู่บนเก้าอี้ ตัวใหม่ขอ Nyan Cat หน่อยสิ Nyan Cat Nyan Cat Nyan Cat ไม่เห็นมีเลย โอ้โห lucky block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  <laughs> มารัวๆโอ้โห คือบ้านตอนนี้คือต้องใช้ account แบบสำรองแบบสำรองมากๆนะฮะเพื่อมา โอ้ นี่อะไรนะเจ้าหนูเจ้าหนูเจ้าหนู เจ้าหนูยานอวกาศโอ้มาอีกแล้วครับตาโก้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  เต็มไปหมด กี่สิบ account ก็ไม่พอ เต้นโชว์สักหน่อย นี่คือเพลง Brainrot นะฮะแต่ว่าไม่สามารถใส่เข้าไปในคลิปได้ เปิดมาเลยถ้าตัวไม่ดีจะได้ลบ ว่ามันมีแต่ตัวที่แบบโอ้นี่ก็ตัวใหม่ครับ เจ้าปูเจ้าปู ปูเครื่องดื่ม Nyan Cat มา โอ้เจ้านกใช่ไหมเจ้าเป็ดเจ้านกนี่ตัวน่ารักนี่ อันนี้มี3ตัวแล้วอาจจะต้องลบ ได้ใช้ไหม เซลไป ทิปิโตปิตาโก โอดินดินมา เพราะว่าโอดินดินเดี๋ยวต้องใช้ในตู้รวม แต่ตอนนี้คือก็เยอะแล้วนะไปฝากบ้านเพื่อนหลายตัวแล้ว อะไรมาอีกก็ไม่รู้แต่ตอนนี้คือย้ายไปก่อนครับย้ายไปก่อน ย้ายไปก่อนเลย <laughs> ไอ้เขาสำรองมีแค่ไหนเอามาให้หมด ย้ายได้ย้ายก่อน ตัวไหนจะใช้เดี๋ยวค่อยว่ากัน ทาโก้เต็มบ้านเลยครับเดี๋ยวค่อยเปิดฮะทาโก้ Admin แล้วว่าก็ศัตรูครับ เจ้าวัวดาวเสาร์มาอีกบ้านแซมมี่มาอีกแล้ว บ้านแซมมี่รอบนี้ขอของดีๆหน่อย มีปากกามากมัดแล้วก็อันนี้ก็มาก็ได้ อ๋อนี่บาเลริน่า บาเลริน่าโลโลโล มี2ตัวมี2ตัวเลเซอร์นี่โดนไม่ได้นะโดนแล้วแบบล้ม ล้มแล้วของหาย ต้องมาหยิบใหม่ คูณ4คูณ4ต่อคูณ4ต่อ ยังไม่จบยังไม่จบ <laughs> ตัวไหนที่ใช้รวมได้เอามาเยอะๆหน่อย คุณแซมมี่ปากกามากมัด โอ้ยนี่ไงมัน จะเอาเลเซอร์มายิงทำไมเนี่ยจิราฟาเซเลสเตรมา ตรงนี้ดีกว่า จิราฟาเซเลสเตรมา เก็บหมดครับตอนนี้ไม่สนฮะ ตัวหายากไม่ยากถ้าเป็น Brainrot God เป็น Secret เก็บหมดทาโก้มาอีกแล้ว ปากกามากมัด เต็ม บ้านเต็มครับบ้านเต็มอีกแล้ว <laughs> ตัวไหนอยู่ให้เขาไหนบ้างจำไม่ได้นะครับ เก็บอย่างเดียว โอ้ตัวอะไรมา อะไรมาอะไรมาแป๊บนึง มาเตโอรุ่นไหนเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ แซมมี่ตัวพิเศษครับมีทุก trait ฮะติดทุกอย่าง ร่างพิเศษ โอ้ เนี่ยพอตอนไม่มี Admin ปุ๊บของหายหมด หายหมายความว่าคือไม่ spawn อะไรมาเลย มา กัดเก็ตกัดคุดคุด เก้าอี้เดินได้ บ้านยังว่างอยู่ใช่ไหมหนึ่งที่ มีอะไรหยิบได้อีกแล้ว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  ตัวแปลกๆหน่อย โอ้นี่ครับตัวแปลกๆครับ อ๋อ เจ้าปูนี่เจ้าปูเครื่องดื่ม อ่าฮะปูเครื่องดื่มติด mutate เพียบเอสเปรสโซซิโญ่ล่ะติดกล้ามปูด้วยอ๋อ มีตัวไหนมาอีกมีตัวไหนมาอีกแต่คิดว่าน่าจะเป็นตัวที่เอามารวมอะไรไม่ได้มั้งพวกเนี้ยเป็นตัวใหม่ๆไง ตู้รวมไม่น่าจะรวมได้มั้งอ่ะลองเปิดทาโก้มาสักอันสิ ทาโก้จะเป็นตัวอะไรยังไม่เคยเปิดทาโก้ธรรมดา เปิดมา อ๋อมีตัวที่เป็น ชิฮวานินี่ทาโกนินี่โอ้ <laughs> ค่อยเปิดค่อยเปิดบ้านเต็มแล้วครับ ไม่เหลือแล้วครับ แน่นเอียด สำหรับ Admin Abuse Taco Event ถ้าเกิดต้องลบเดี๋ยวอาจจะต้องลบปากกามากมัดเพราะว่าปากกามากมัดนี่เจอบ่อย อ๋อนี่คือเก้าอี้รวมครับสามารถรวมได้เป็น secret ตัวใหม่โอ้โหถ้าเกิดรวมเองนี่ยากมากครับใช้ร่างรวมปกติ2ตัวเก้าอี้2ตัวครับเป็น secret หมดเลย เป็นร่างรวมที่รวมยากมากแต่เรามีแล้วที่บ้าน <laughs> เรามีเก้าอี้ร่างรวมที่มานั่งอยู่ในบ้านเรียบร้อยนี่เป็นร่างรวมที่นั่งเก้าอี้ รวมยากมากแน่ๆ ถ้าเกิดไม่มี Admin Abuse คืออย่าหวังเลยว่าจะได้เจอ Lucky Block โอ้โห อีก2อันน่ะ ลบอันไหนได้บ้างอ่ะ ลบไม่ได้แล้วครับ มีตัวสำคัญทั้งนั้นเลย โอ้เสียดายคุณแซมมี่คือแบบให้เกมปกติมันเจอแบบนี้บ้างได้ไหมคุณแซมมี่ มีอีเวนต์มาเรื่อยๆอ่ะอยู่ account ไหนบ้างจำไม่ได้นะครับ <laughs> ตัวไหนอยู่ไหนบ้างไม่รู้ ขอตัวไปนอนก่อน เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะฮะไม่ใช่พรุ่งนี้สิวันนี้นี่แหละ ขอนอนแป๊บหนึ่ง